ค่ะ สาอายุต้องการจะทำสาธารณโภคีที่นี่ให้ ให้เป็นจริงอย่างที่พ่อท่านสมหวัง แม้ว่าร่างกายนี้หรืออายุเท่านี้ก็จะทำจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ประโยชน์ของสาธารณโภคีมีหลายอย่าง เราทำเพื่อชุมชนเราให้เกิดให้ได้ ช่วยกัน ถ้า ถ้าแม้ไม่มีสาธารณโภคีแล้วเราก็จะอยู่กันไม่ได้ นะคะ ตื่นเช้าก็ตีสี่ก็ไปอุทยานทำอาหาร ทำเสร็จกลับมาก็ดูแลสุขภาพ เย็นก็ฟังธรรม เช้าก็ไปอุทยานทำอย่างนี้ เป็นเวลาหกวัน อาทิตย์หนึ่งอายุเข้าอุทยานหกวัน แล้วอีกวันหนึ่งก็เอ่อเป็นวันบวร ก็ไปถางหญ้ามั่งไปตัดต้นไม้ไปนู่นไปนี่แล้วแต่ฐานจะจะพาไปทำ พอทำเสร็จก็กลับมาต่อที่บ้าน ตัดต้นไม้ต้นหญ้า มีอะไรที่อายุจะทำได้อายุก็อยากทำถ้าตราบใดเรี่ยวแรงยังมี จะทำจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ค่ะ